แล้วก็ลูกชายนะคะ อุ๊ย ไม่ใช่น้องชายค่ะ มาด้วยนะคะ ก็มาทำบุญที่วัดถ้ำตะโกพร้อมกับ พี่ๆ FC แฟนคลับทุกคนก็ได้มาร่วมบุญกันในวันนี้นะคะ เพราะว่า ลี่ได้มีโอกาสหาเงินได้แล้วด้วยตัวเอง 1 ล้านบาทด้วยแรงสนับสนุนของ FC แล้วก็ แรงความรักความเมตตาของพี่ๆทุกคน วันนี้ลี่ก็หาเงินครบจำนวนแล้วลี่ก็ได้ภาวนาจิตอธิษฐานจิตไปว่า ถ้าครบ 1 ล้านบาท หนูลิลลี่จะ นำเงินส่วนหนึ่งตามกำลังศรัทธาเท่าที่เราไหว มอบให้ทางวัดถ้ำตะโก แล้วก็มาเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้านะคะ แล้วก็มีพี่ๆ FC ทุกคนมาด้วย เพราะว่าเป็นเงินของพี่ๆทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ใครที่มาไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เราก็แค่สาธุอนุโมทนาบุญ แล้วก็อธิษฐานจิตให้ตัวเองเราก็ได้บุญเหมือนกันค่ะ แล้วก็ที่สำคัญหนูลิลลี่อยากจะฝาก อันนี้อยากจะฝากเลยจริงๆ เพราะว่ามันเป็นผลงานชิ้นแรกของลี่เลยที่ลี่เริ่มต้นที่จะทำแล้วไม่ทำไม่แล้วเสร็จ เพราะว่าถูกการโกงถูกขึ้นลี่ก็เลยยุติการสร้างภาพยนตร์ไปนั่นก็คือชื่อเรื่องว่าพญานาคพญานาคตัวลี่เติบโตได้รับโอกาสมากมาย ก็มีความเชื่อและศรัทธาเกี่ยวกับพญานาคนะคะแล้วลี่ก็อยากจะสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ เพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง แล้วก็เพื่อให้พี่ๆทุกคนได้รับชม เผื่อใครที่เป็นลูกหลาน เผื่อใครที่ ไม่เชื่อเรื่องพญานาคก็อยากให้ลองเปิดใจ ชมภาพยนตร์เรื่องพญานาคดู เพราะว่าเรื่องพญานาคนี้จะไม่เหมือนเรื่องอื่นๆแน่นอน คือจะมี ความจริงอยู่ในนั้นค่อนข้างมาก ความเป็นไปเป็นมาของพญานาค เริ่มต้นยังไงแล้วจบยังไง เพราะอะไรถึงมีการรำเพราะอะไรนาคถึงมีวิบาก แล้วเพราะอะไรใดๆ คนถึงศรัทธาพญานาค แล้วเพราะอะไรคนถึงไม่ศรัทธาพญานาค ก็อยากให้ ทุกคน ลี่อยากทำเรื่องนี้เพื่อบูชาพ่อปู่แม่ย่านาคราชทุกๆทั่วสากลจักรวาลก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจนะคะ เร็วๆนี้ในปีหน้าค่ะ เรื่องภาพยนตร์พญานาคโดยลิลลี่เป็นนักแสดงนำนางเอก แล้วก็เป็นผู้จัดสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย แล้วก็มีพระเอกก็คือพี่ออฟธนพลนะคะ แล้วก็มี พี่เอพศินแล้วก็มีนักแสดง นำหลายๆคนที่มีชื่อเสียงมากๆ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ภาพยนตร์ชื่อเรื่องว่าพญานาคด้วยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นหนูลิลลี่ขอ กราบขอบพระคุณ อาจารย์หัตถานะคะที่ช่วยสนับสนุนทำ ที่เป็นผู้จัดร่วมทำให้ภาพยนตร์พญานาคนี้มีโอกาสได้เดินหน้าต่อไปแล้วก็ จะแล้วเสร็จภายในปีนี้ปีหน้าเข้าโรงแน่นอนหลังจากภาพยนตร์โคกะโหลกของพี่พจน์อานนท์ ได้ เสร็จแล้วออกจากโรงภาพยนตร์แล้ว ก็จะมีเรื่องพญานาคต่อเลยติดๆแล้วก็ยังมีภาพยนตร์เรื่องเลี้ยงรุ่นด้วยนะคะซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่ลี่ได้ถ่ายทำ ก่อนหน้านั้นก่อนที่ลี่จะมีชื่อเสียงในวันนี้นะคะก็ได้ถ่ายทำแต่ยังไม่ได้แล้วเสร็จนะคะก็ฝากด้วยค่ะแล้วก็มีภาพยนตร์อีกเยอะแยะมากมายแล้วก็ยังมี MV เพลงอีกลี่ได้วันนี้ได้ดีวันนี้เป็นเพราะแรงสนับสนุนของพี่ๆนะคะหนูสัญญาว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปหนูจะเป็นเด็กดี หนูจะระวังคำพูดให้มากที่สุด คือหลายคนได้มองในด้านที่ลบไปแล้วแต่ในตัวหนูมีอีกด้านหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้เห็นหนูไม่อยากพูดเพราะว่ามันดีเกินไปเดี๋ยวหนูจะโชว์จะแสดงให้ทุกคนเห็นดีกว่าเพราะว่าหนูไม่ชอบพูดหนูชอบทำเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้ทุกคนสาธุอนุโมทนากับหนูลิลลี่นะคะขอบพระคุณค่ะขอให้พี่ๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีความสุขเจริญรุ่งเรืองคิดหวังสิ่งใดในทางที่ดีแล้วก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการค่ะขอบคุณค่ะ